นอกจากนั้นนะครับล่าสุดนั้นมีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจในประเทศโปแลนด์นะครับเจ้าหน้าที่สำนักงานความมั่นคงภายในของประเทศโปแลนด์นั้นออกมาบอกว่าพวกเขาสามารถทลายเครือข่ายสายลับที่ทำให้กับรัสเซียนะครับโดยบอกว่ามีชาวต่างชาติ6คนนั้นถูกจับกุมในฐานะผู้ต้องสงสัยติดตั้งกล้องวงจรปิดนะครับเพื่อบันทึกภาพกระบวนการขนส่งความช่วยเหลือไปยังยูเครนและกำลังวางแผนก่อวินาศกรรม มีการรายงานข่าวว่าเจ้าหน้าที่รัฐบาลโปแลนด์2คนนั้นให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวบอกว่าสายลับกลุ่มนี้มีการติดตั้งกล้องลับเนี่ยหลายสิบตัวเอาไว้ตามสถานีรถไฟชุมทางและตามเส้นทางการขนส่งสำคัญในจังหวัดพอสกาแพกกี้ของโปแลนด์ซึ่งมีอาณาเขตติดต่อกับยูเครนขณะที่กล้องบางตัวนั้นถูกพบใกล้กับสนามบินภูมิภาคขนาดเล็กที่ชื่อว่าเซซอจาซีออนกานะครับซึ่งถูกเปลี่ยนแปลงเป็นศูนย์กลางการขนส่งสิ่งของช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมและความช่วยเหลือทหารให้กับกองทัพยูเครนและมีการเครื่องบินขนส่งรวมถึงเครื่องบินของกองทัพสหรัฐและชาติยุโรปนั้นบินเข้าออกสนามบินนี้เป็นประจำสนามบินแห่งนี้ยังถูกสหรัฐเนี่ยจัดเป็นสถานที่อ่อนไหวแล้วก็มีการส่งระบบมิสไซล์ป้องกันภัยทางอากาศแพทริออตเนี่ยครับมาคุ้มกันเอาไว้ตอนที่ประธานาธิบดีโจไบเดนเนี่ยเดินทางไปที่ประเทศยูเครนเนี่ยครับก็ได้นั่งเครื่องบินมายังสนามบินแห่งนี้นะครับก่อนที่จะเดินทางต่อไปยังกรุงเคียฟเมื่อปลายเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาทั้งนี้โปแลนด์นับเป็นพันธมิตรที่สำคัญที่สุดของยูเครนที่คอยกระตุ้นให้ชาติพันธมิตรตะวันตกนั้นส่งอาวุธให้กับยูเครนเพิ่มเติมเพื่อรับมือกับการรุกรานจากรัสเซียนะครับโดยนับตั้งแต่สงครามเกิดขึ้นเจ้าหน้าที่ความมั่นคงของโปแลนด์นั้นจับกุมผู้ที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นสายลับให้รัสเซียไปแล้วหลายรายแล้วก็ครั้งนี้เนี่ยก็บอกว่าสายลับเหล่านี้มีการติดตั้งกล้องเนี่ยนะครับเพื่อที่จะสืบข่าวแล้วก็เตรียมก่อวินาศกรรมด้วยครับ